สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยตรัทุนครับพี่น้อง FC พอพารวยครับพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวเนาะ พบกันวันนี้ในรอบของวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 วันอาทิตย์ แนวทาง4นอยใครจึงจะปังซ้ายเบิ้ลจะปังไหมเบิ้ลจะมาไหมเนาะมาลุ้นกันครับก่อนอื่นเราสรุปแนวทางวันเสาร์ที่ 4 ใครจะปังทั้ง4นอยครับ เฉพาะกิจครับ016ล่าง27พิเศษครับ294ล่าง28ปกติครับ948ล่าง74ปิดท้าย VIP 090ล่าง82แม่เจ้า ไซเบิลโดนแกงจ้าวันนี้โดนแกง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเบิ้ลไม่มาเนาะ เด่นวันมาครบจบกระบวนนะครับ แม่ให้461มันมาแล้วครับ016ว่าซ่าน เลขบ้านแอดก็มารัวๆจ้า948ตรงๆ090ตรงๆโอ้โห นานแล้วที่แอดไม่ได้กำชับเรื่องเลขบ้านเนาะแม่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ อะไรมากมายกับ ตัวเลขเลยไม่ได้ให้อะไรปังๆเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะช่วงนี้แอดก็วุ่นๆอยู่นะครับ วันเสาร์มันจะชอบออกเลขเดิมๆซ้ำๆเนาะวนๆไปถอยไปวันสองวันก็มาจริงๆด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นทริคหนึ่งที่แจ้งเสมอนะครับอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังนะครับ วิน9 4 8 2 7เจาะเน้นๆครับ27 48 74ปังปรีครับ มาดูแนวทางสีนอมัดรวมครับในรอบของวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ สุจพิฆาตสีนอยเนาะ อ้าวมาลุ้นกันนะครับ คนเองที่ปังในรอบวันเสาร์ก็มาปังกันต่อในรอบวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนวันครอบครัวก็ เย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันต่อเนาะอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ครับตื่นเช้ามาอย่าลืมไปตักบาตรกันเนาะวันพระใหญ่เนาะแรมขอไปครับขึ้น15ค่ำเดือน3ไทยเนาะอ้าวเดือน3เพ่งเลยเด้อพี่น้อง เตรียมเที่ยวงานบุญเดือน4กันบ้านเฮา มาดูกันต่อครับในแนวของ4นอยมัดรวมวันนี้นะในตารางให้ตัวเดียวครับแคน33นะครับสายเบิ้ลลองดูนะครับ เด่นรอบจัด ว่าเจ๋งนะครับจัดป้าแจ๋วละวันนี้ลองดูนะครับ มีสมาธิจับให้เน้นๆละ ในตารางก็ติ๊กให้หมดแล้วนะครับ นอกตาราง 1895 รับรองวิ่งรัวๆทุกวันนะครับเลขกำลังวัน เด่นกำลังวันเนี่ยให้เด่นวันเนี่ยแม่นทุกวันเนาะก็ยังไงก็ใช้ดุลพินิจเนาะสายรูดสายวิ่งก็ดีนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ2288อ้าวยังไงมีเฮครับมันอาจจะไม่22ธรรมดาอาจจะตอง2ก็ได้มีแนวโน้มนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับตอง2อะไรอย่างเงี้ยเนาะ3ตัวให้3ชุดตามสัญญาครับเสาร์อาทิตย์เนาะมาละ ต้องมีสักชุดหนึ่งละปังวันเนี้ยวันอาทิตย์เนี้ย หมั่นไส้มาหลายวันละฮานอยแม่ตั้งแต่ปังไทยมาติดต่อกัน4งวดนี้ฮานอยชักจะไปกันใหญ่ละอ้าวไม่เป็นไรครับมีเข้ามีออกเป็นเรื่องปกติของตัวเลขเนาะ อ้าวฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับ4นอยวันอาทิตย์เฮงปังครับเย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันต่อขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางและกดไลค์เลยนั้นไม่กดไลค์ไม่หังไม่เฮงนะ <laughs> อ้าวขอบคุณครับยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน เฮงๆปังๆในวันอาทิตย์นี้สวัสดีครับ